เอ้ยนี่เพื่อน sniper สองคนนี่ไง โหดไหมล่ะตีผมมาทุกคน เป็นไงเป็นไงตี FC ผมเอง สุดจัดประหลัดบอก คนที่สามไม่ใช่นะทุกคน <laughs> คนที่สามไม่เกี่ยวนะ วันนี้เรามาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม FreeFire นะครับวันนี้เราจะมาลงโรงสีกันทุกคน
ไอ้เหี้ย เตรียมใจเลย
<laughs> คนดูบอกยังไม่ได้เตรียมใจเลยทุกคน <coughs> ใครชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าดูแล้วชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเมื่อกี้คนดูบอกยังไม่ได้เตรียมใจเลยนะครับมันอยู่ข้างล่างนะไอ้นั่นนะตีข้างล่างนะ มีตีหนึ่งนะครับอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราฉะมันเข้าไปทุกคน เอาล่ะเข้ามาจังหวะแรกจังหวะนี้ไม่เจอปืนเลยครับเจอปืนลูกซองนะฮะ
เออ เน็ตปิง
M14 ครับข้างล่างนี้
อารมณ์มัน
เดี๋ยวเก็บก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนยิงครับผม มีตี้หนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการฟาร์มของก่อนเดี๋ยวมีลูกซองฮะ เกิดลูกซองขึ้นนะครับเก็บเสียงเก็บไอวอลครับ เก็บกระเป๋านิดนึงครับใจเย็นๆนะครับมันบวกกันอยู่นะครับ บวกกับตี้ทีมเราหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่เรารู้ผมจะยิงมันก่อน เอาล่ะผมหามันก่อน อยู่ตรงไหนวะ ผมหาไม่เจอ ตะโขบไม่มีมองไม่เห็น
โอ้
อะไรครับเนี่ย
ตัวแบกกูรู้
คนดูบอกยังไม่ทันเต็มตัวเต็มใจเลย คนดูบอกจะแบกจะรู้เดี๋ยว
ไอ้พี่
อยู่ไหน
แบกจริงป่ะนี่
ไอผมเห็นอยู่ข้างล่างนะ ไหนวะ ยิงพี่ดิน้องยิงพี่ดิยิงพี่พี่รออยู่เนี่ย
พี่แบกจริงไหมนี่พี่
ไอพวกกระจอกอยู่ไหนเนี่ย ต้องให้พี่วิ่งหาใช่ไหม ไอพวกนี้มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ชอบไม่เห็นมีเลย ตายห่าหมดแล้วมั้งเนี่ยตีเลยเนี่ย น่าจะเดทหมดแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ ไหนกระจอกอยู่ไหน มันตายหมดแล้วอ่ะทุกคน เอ้ย นึกว่าจะนี่ มันเดทหมดแล้วทุกคน อะไรครับเนี่ย
ครับผมมาแล้วครับ
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยกระเป๋าสองข้างล่างทุกคน ผมยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยอ่ะ ทีมตรงข้ามตายอ้าวเพื่อนแย่งกระเป๋ากูอะไรเนี่ยมาถึงมาวิ่งจุบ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 ไปเลยอ่ะไอคนใจร้ายเอาแถมเลี้ยงยายต่างหาก ถ้าฆ่าเพื่อนตัวเองได้แต่ฆ่าแม่งให้ดู <laughs> เอ้ยกระเป๋าสองของข้าไปแล้ว มันวิ่งวิ่งวิ่งมาผ่านทางถังจะยิงให้ถังระเบิดตายซะ เฮ้ยมันมาช้าไป เซ็งเลย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนปืนก่อนทุกคนผมว่าผมเปลี่ยนปืนไปแล้วรอบนึงนะปืนมันหายไป แม้วันนี้ M14 ไม่มีของแต่งมันช้าทุกคน แต่เอามันไปหน่อยก็ได้ดีเหมือนกันนะ แต่มันก็แรงอยู่นะ จุด แปะขึ้นข้างบนนะ เพี้ยนรอผมเลยเพี้ยน <laughs> ปะนะครับโดดดึงดึงโดดดึงดึงเป็นกระต่ายตัวน้อยฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยตัวน้อยน้อย อ๋อกระสุนลูกซอง ไม่เก็บกระสุนลูกซองอ่ะพี่น้องเก็บยังเนี่ย โอเค ฉันเหมือนคนกำลังจะตายไปทางนี้ดีกว่า ช่วยเบอร์สี่กัน ชึบ หาของแต่ง M14 ไม่เจอเลยโว้ยทีไม่หานี่มาจังเลย ทีไม่หาเนี่ยมาจัง จะบอกแสงเอามาทำไมวะ เอามาไว้สักไหนกันได้มั้ง หมวกมีแล้วอันนี้มีแล้วนะ นี่มันยานี่หว่าทุกคน ยาและปืนพลังงาน ของดีที่มีเลย เฮ้ยโอเคสวย มีใครแถวนี้ไหมครับ ขอยิงหน่อยครับผมเนี่ยโดดดิ ไม่มีนะไม่มีนะ เพื่อนแคมป์อยู่บนนี้นะทุกคนนะ น่าจะดักตัวข้างล่างนะผมว่านะเพื่อนอะ ไอ้วอมีใครมีคนเข้าบ้านนี้ผมได้ไอ้วอ3ลูกแล้ว อะไรเนี่ยผมมาแล้วเพื่อนจะหนีไปไหน เพื่อนมีไอ้วอหรือยัง เอาไอ้วอไปแจกเพื่อนหนึ่งลูกก่อน เพื่อน ทำอะไรเนี่ย หลุดเหรอ งั้นไปแล้วนะ ไป เบอร์สี่น่าจะหลุดแล้วอะ หลุดขา ฟรีแลนนิ่งอยู่ข้างล่างผมไปแล้วนะ เบอร์สี่แดงแพด ฟรีแลนนิ่งอยู่ข้างล่าง นี่เราออกล่างอะไรทีเดียวเชียวนะครับ อ้าวมาละเบอร์สี่ยังอยู่นะ ผมนึกว่าเบอร์สี่ค้าง เดี๋ยวมันก็คงจะมาทุกคน ผมหาของแต่งปืน M14 ก่อน เฮ้ยมีรถครับผม มือขวาได้ไอ้บอลเพื่อน ได้ไอ้บอลยัง เอาไม่เอา ยิงได้แขก ยิงได้แขก เดี๋ยวแขกมาแน่นอนครับจังหวะนี้ มีแขกมาแน่นอน ไอ้วอลข้างล่างนะผมไปหาไอ้วอลก่อน เอ้ยไม่ใช่ไอ้วอลดิ airdrop อยู่ข้างล่าง จะโดนนัดเดียวหัวแตกหรือเปล่านะไม่รู้นะใครอยากเล่นกับพี่นะครับผมก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เกมไว้ให้นะครับแล้วก็ ทางด้านของ ชึบ sniper โอเคเพื่อน กระสุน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  magazine ครับผม sniper M14 ไม่ต้องแล้วครับผม ระดับนี้ไม่ต้องแล้วครับผม M14 ใช้ทำไม ชึบชึบชึบหาที่แอบก่อน มีใครอยู่ไหมเนี่ยเหลือ22คนแล้วยังไม่ได้ยิงใครสักตัวเลยอะ อะไรวะ เกินไปนะจอร์ดเอ้ย อย่าโดบอย่าโดบ นี่ฝั่งผมนี่วิ่งทั่วเลยนะเนี่ย วิ่งหาคนทั่วเลยนะครับ จะมีคนไหมคนข้างบนฮะ ข้างบนมีการยิงกันครับเดี๋ยวผมขอแอบก่อน หลบก่อนเสียง sniper ฮะ มีเสียง sniper ยิงอยู่ข้างบนเขา ยิงเบอร์4อยู่ตอนนี้เบอร์4ข้างบนก็โดนอยู่นะ กระตุก กระตุกกระตุก
You got a message from True S.
เบอร์4ผมโดนยิงอยู่ ไอ้วอลอยู่บนเขานู่นนะ ผมไปช่วยเบอร์4ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาจัดการไอ้ โถทงข้างหลังตรงเบอร์2เบอร์4ผมโดนยิงอยู่ เก็บเสียง ผมเห็นเลือดเพื่อนโดนยิงอยู่ อยู่บนนี้หรือเปล่า ไม่อยู่นะ ตายแล้ว ไอ้เบอร์2ดาว เพื่อนตาย มี airdrop อยู่ตรงนี้ ขึ้นนี่ก่อน เสียง sniper อยู่ไหน อยู่บ้านนู้นนะ sniper อยู่บ้านนู้น มองไม่เห็น เบอร์นั้นตายไปแล้ว เพื่อนตายไปแล้ว แอบตรงนี้ก่อน ตรงนู้นมีคนหรือเปล่าวะทำไมมันแวบๆอ่ะ หรือว่าเป็น map ไม่ดี แอบกัน เราอยู่กลางวงนะทุกคนนะเพื่อนตายไปแล้วอ่ะ มีรถมา 150โหมันนั่งมา4คนเลยทุกคน เดซโซนขึ้นที่ผมด้วย มันนั่งรถมา4 คนเลย น่าจะขึ้นบ้านแล้ว ยิงก่อน ที่จะไปฆ่าเพื่อนเราต้องโดนยิงครับผม Safe zone ผมต้องระวังข้างหลังด้วยนะ โมแต่ยิงข้างหน้าไม่ได้นะทุกคนนะ โดนข้างหลังมายิงหัวแตกนี่จบเลยนะทุกคนนะ จบข่าวเลย แต่เพื่อนทิ้งผมไปอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ เฮ้ยเหงาจังเลยนี่เราเล่นเป็น4 ทีมจ้ะแล้วก็บอกให้เพื่อนแบกให้แล้วก็บอกให้พี่แบกพี่แบก เอาต้นไม้ต้นนี้ออกได้ไหมเนี่ย มันขวางทางซะเหลือเกินอ่ะ จะยิงยังไงล่ะเนี่ย มันอยู่ข้างบนนะผมว่านะไอ้เบอร์3โดนยิง ผมไปไม่ได้ผมโดนดักอยู่ ตัวบนไม่น่าจะมีอะไร12 คนเราต้องได้ที่1อ่ะ แล้วโอ้กระสุนมี28นัด ยิงสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้อีก ที่1ต้องเป็นของเราอะ ผมต้องดูข้างบนด้วยข้างบนมีคนมาผม เจ็บไปดิ หลังไอ้นั่นอะ โอ้โหยิงกันแล้วครับข้างล่างยิงกันแล้วครับ ข้างล่างยิงกันแล้วผมก็ต้องห่วงไอ้ตัวบนอีก ตัวบนมา1ตัวครับผม ตัวบนมา1ตัว ผมทิ้งกระสุนลูกซอง4 นัดก่อน เพื่อที่ผมจะได้ เก็บอันนี้เอามายิงระยะไกล โอ้โหไม่ใช่4ตัวแล้วบาร์เบตี้อะไรพี่น้อง โอ้ไอตัวนั้นตายแล้ว ยิงคิวมันเกิดขึ้นแล้วครับผม การยิงคิวมันเกิดขึ้นแล้ว ผมจะลงไปข้างล่างก็ไม่ทันแล้วด้วยป่านนี้ก็ สงสัยผมจะต้องเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะ เฮ้ยหัวแตก เกิน ถอยไอ้นี่หน่อยเดียวหัวแตกเลย มันมีสไนอ่ะ โอ้เกินพี่น้อง ปาระเบิดขึ้นมาด้วย โอ้ปาระเบิดเพียบเลย ตูม ไอ้มันมองไม่เห็นผม ที่ขาผม <laughs> โอ้โหโดนกระทะทุกดอก <laughs> เกินอ่ะ เอ้ยนี่เพื่อน sniper สองอันนี่ไง โหดไหมล่ะตีผมมาทุกคน เป็นไงเป็นไงตี FC ผมเอง สุดจัดประหลัดบอก คนที่สามไม่ใช่นะทุกคน <laughs> คนที่สามไม่เกี่ยวนะ เพื่อนวงมาหุ้ยโดน snipe นัดหนึ่งฮะ แทบล่วง โดน snipe แทบล่วงเลยครับผม เสียง snipe ปิ้ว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  ไปแล้วครับผมนี่เป็นไง วงติดวงครับผมโอ้โหสวยครับ M79 โหดเกิน ชนะเหรอยังฮะเหลืออีก2ตัวฮะ มาละใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผม เป็นไง TFC พี่โหดไหมน้อง นี่บังอยู่ที่ถังครับผม ระวังโดน snipe นะฝั่งตรงข้ามก็มี snipe นะทุกคนนะ โอเคตั้ง snipe กันไว้ก่อน ไปแล้วครับผมไปแล้ว ลุยเลยครับผม นี่ตีเราใช้ snipe ทุกตัวเลยมาเปรียบลูกซองนะครับผม <coughs> เปลี่ยนเป็นลูกซองแล้ว ปึ๊บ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  ชึบชึบชึบ ฟิงฟิงฟิง นี่แปลอะไรของแต่งเหรอไม่เอานะวิ่งหาคนนะ ชึบชึบชึบมีการยิงกันขึ้นนะเบอร์3โดนยิงฮะ เบอร์3โดนยิงเจ็บมากครับฝั่งตรงข้ามน่าจะอยู่บังเกอร์นะทุกคนนะ อยู่บังเกอร์ โดดลงมาแล้วล่ะ เดี๋ยวอยู่ข้างหลังนี่ก็ไม่รู้นะ ชึบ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  มาแล้วครับผมเพื่อนมาแล้วครับ เพื่อนวิ่งหาแล้วครับผม ยิงยิงครับผมสวยเพื่อนสวยฆ่ามัน โอ้โหไม่โดนครับผมจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามไปข้างหลังครับ เอาแล้วครับผม ยิงเรียบร้อยแตกหนึ่งครับที่หนึ่งแน่นอนครับเหลือหนึ่งตัวครับเหลือหนึ่งตัว เหลือหนึ่งตัวเพื่อนดาวอยู่ทางนู้นเพื่อน ไอ้ข้างบนข้างบนข้างบน อยู่ข้างบนครับผม อยู่ข้างบน พยายามที่จะยิงตรงนี้ฮะ ปืนเราปั๊มยาครับยังไงมันก็ต้องโดดลงมาข้างล่างครับผม ไอ้ตัวนั้นน่ะ นี่ครับผมเอาแล้วครับเป็นไงคนดูพี่เก่งกันทุกคน FC พี่เป็นไงโหดโหด <laughs> นี่เอาแล้วมันมาอย่างงี้ยิงยิงครับผมเฮ้ยเพื่อนโดนกับตายครับผม เพื่อนตายวงโอ้โหนิดเดียวฮะ เกาะเพื่อนแตกด้วยครับผม โอ้ยตัวนี้ได้ที่หนึ่งเฉยเลยครับผม ใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย